สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ สวัสดีวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับวันพุธนั่นเองครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้กับเพื่อนๆนะฮะที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะให้มีแต่ความโชคดีและร่ำรวยนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยครับไม่ต้องรอถูกหวยหรือลอตเตอรี่แต่ท่านจะมีเงินอย่างแน่นอนนะครับขอเพียงเพื่อนๆนั้นนะฮะมีธนบัตรสองรุ่นนี้นะครับนะครับเราจะมาประกาศรับซื้อสภาพผ่านงานใช้นะฮะ สองพัน นะฮะไม่ผ่านงานใช้นั้นอาจจะสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะฮะใครที่มีสองรุ่นนี้นะครับมาลุ้นกันนะครับไม่ต้องรอถูกหวยถ้ามีก็ซื้อขายกันจริงและรับซื้อจริงจาก Siam Channel นะครับใครที่มีรุ่นนะฮะด้านหลังเขาเรียกว่าช้างแดงแบบนี้นะครับนี่ฮะที่เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่นะครับที่เป็นอนุสาวรีย์แบบนี้นะครับใบที่สองที่เราจะพูดคุยแล้วก็รับซื้อกันนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังนะครับใครมีรุ่นนี้นะครับเรียกว่าหนึ่งร้อยบาทโทมัส เดอรารูนั่นเองครับแบบนี้นะครับที่มีข้อความว่าโทษฐานปลอมหรือแปลงธนบัตรนะฮะคือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกอย่างสูงยี่สิบปีและปรับอย่างสูง สี่หมื่น บาทครับ สองใบนี้นะครับสภาพผ่านงานใช้ก็จะประเมินราคาสูงถึง สองพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้คลิปนี้นะฮะผมตั้งใจนะครับที่จะมอบความรู้แบบแน่นๆให้กับเพื่อนๆนักสะสมและขายได้จริงนะครับที่ Siam Channel นะครับมาดูข้อมูลของธนบัตรสองใบดังต่อไปนี้ทำไมถึงมีราคาสูงผ่านงานใช้ประเมินถึง สองพัน ข้อมูลเป็นแบบไหนมารับชมกันครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับก่อนที่จะดูข้อมูลนะครับ Siam Channel ขอแนะนำทุกท่านนิดหนึ่งนะครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายให้ละเอียดครับจุดไหนมีราคาแพงนะครับแล้วจะขายได้จริงครับเรามาเริ่มกันเลยครับในส่วนของการอธิบายนะครับเกี่ยวกับธนบัตรนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับโทมัสนะฮะเดอรูอ่าเลอราลูนะครับที่มีราคาแพงนะครับแน่นอนครับในส่วนของธนบัตรรุ่นนี้นะครับมีการนะครับผลิตออกมานั้นจำนวนมากครับมีหลากหลายการเล่นหากันนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าในรุ่นนี้นะครับจะมีหมวดตัวเลขสีดำนะครับแล้วก็มีคำว่ารัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหนึ่งร้อยบาทครับแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับรุ่นนี้เลยนะครับนะฮะแบบนี้เลยนะครับใครที่มีรุ่นนี้แบบนี้นะครับดูให้ดีนะครับจุดที่เพื่อนๆควรสังเกตนะครับฟังนะครับฟังนะครับจะอธิบายจุดความแพงแล้วนะครับ ฟังให้ดีนะครับในส่วนของจุดที่มีราคาเล่นหากันสูงนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะครับให้ท่านดูที่หมวดตัวเลขครับ หมวดตัวเลขแบบนี้แหละนะครับนะครับเป็นแบบธรรมดาอย่างนี้แหละนะครับแต่ถ้าเป็นเลขตองบอกไว้เลยนะครับประเมินสูงนะครับถ้าตองแบบตองเจ็ดหมดเลยอย่างเงี้ยขั้นต่ำ ห้าพัน นะฮะแต่ลายเซ็นไหนผมก็รับนะครับถ้าเป็นตองเจ็ดตองเก้านะครับขั้นต่ำ ห้าพัน นะครับมาดูนะครับจุดที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับใครที่มีรุ่นนี้นะครับจำให้ดีนะครับหมวดตัวเลขที่ท่านควรดูนะฮะให้ดูอยู่สองจุด นะครับจำไว้นะครับดูแค่สองจุด นะครับท่านจะขายได้เลยนะครับ จุดแรกนะครับหมวดตัวเลขเนี่ยฮะจะมีสีดำใช่ไหมครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาใช่ไหมครับ นะฮะเป็นหมวดตัวเลขครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะดูธนบัตรที่อยู่ในมือของท่านที่สะสมไว้อยู่นะครับให้ท่านดูหมวดตัวเลขตรงนี้นะฮะ หมวดด้านหน้านี่ฮะที่เป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับ ถ้าเขียนคำว่า B นะครับตัว B ขึ้นก่อนนะฮะ B บาทนะฮะ แล้วต่อลงด้วย เก้าหนึ่งครับ จำไว้นะครับ บี เก้าหนึ่ง นะฮะนี่หมวดที่ที่ต้องจำนะฮะนี่คือจุดแรกนะครับ จุดที่สองเพื่อนๆให้สังเกตดูตรงนี้นะครับแล้วจะขายได้จริงนะครับผ่านงานใช้ถ้าไม่ขาดไม่รูนะฮะ สองพัน นะฮะถ้าไม่ผ่านงานใช้แบบสวยๆคมๆเลยเนี่ยอาจจะได้สูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะฮะแล้วหมวดที่สองครับลายเซ็นเนี่ยด้านหน้าก็เป็นแบบนี้นะฮะเป็นสอเสือแบบนี้ธรรมดานี่แหละฮะ นะเป็นแบบนี้นะครับแต่ลายเซ็นที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับจากป้วยเนี่ย ให้เขียนคำว่าเกษมครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆครับนะฮะสองจุดที่จะเปลี่ยนราคานะครับจากร้อยเป็น สองพัน จนถึง หนึ่งหมื่น นั้นคือหมวด บี เก้าหนึ่ง แล้วก็ลายเซ็นเกษมนั่นเองครับส่วนธนบัตรใบนี้ทำไม Siam Channel เก็บสะสมครับเพื่อนๆครับทำไมผมเก็บไว้สะสมครับเนื่องจากว่าธนบัตรใบนี้นั้น นะครับเป็นการ ปั๊มนะฮะตราวันที่ไว้ครับคือ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบ ครับ และที่สำคัญที่สุดคือธนบัตรใบนี้มีลายเซ็นนี้ครับ นะฮะผมกำลังนะครับให้ทีมงานแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มีความรู้นะครับดูว่าลายเซ็นนี้ใช่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือเปล่านะครับที่เป็นสอเสือแบบนี้นะครับผมเลยเก็บสะสมไว้ครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่านะครับถ้าเกิดว่านี่ครับลายเซ็นแบบนี้นะครับที่อยู่บนธนบัตรรุ่นเก่าๆแบบนี้ นะครับถ้าเกิดว่าลายเซ็นนั้นเป็นของพระมหากษัตริย์นะครับพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งนะครับ จะมีราคาสูงทันทีครับ นี่คือการเก็บสะสมที่ถูกต้องนะครับของนักสะสมนะฮะของที่มีราคาอย่างเช่นสแตมป์เช่นกันนะครับถ้าเป็นพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์นะฮะรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมีราคาแพงทันทีครับนะครับเรามาดูกันต่อครับข้อมูลของธนบัตรนะฮะใบที่สองที่เราจะพูดถึงทำไมมีราคาดูให้จบครับ นี่คือธนบัตรใบที่สองที่เราจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับหากดูเป็นนั้นไม่ต้องรอถูกหวยก็รวยได้ครับธนบัตรรุ่นนี้ครับผมเชื่อว่าหลายคนก็เก็บสะสมกันอยู่นะครับมาดูข้อมูลของธนบัตรใบนี้ทำไมจะมีราคาแพงเขาดูกันจุดไหนที่มีการเล่นหากันราคาสูงนะครับผ่านงานใช้ไม่ขาดไม่รูนะฮะ สองพัน บาทถ้าไม่ผ่านงานใช้สภาพคมๆสวยๆอาจสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทครับมาดูข้อมูลครับในส่วนของธนบัตรนะฮะหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นนะฮะพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับรุ่นนี้จะมาอยู่ฝั่งขวานะครับเมื่อสักครู่นั้นจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับในส่วนของพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับรุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับด้านหน้าก็จะมีหมวดนะฮะตัวเลขสีดำเหมือนกันนะครับมีคำว่ารัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหนึ่งร้อยบาทแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนครับรุ่นนี้ครับขออนุญาตนะครับ นี่คือธนบัตรรุ่นที่เขาเรียกกันติดปากง่ายๆนะครับแบบจำกันง่ายๆเลยก็คือช้างแดงครับก็เนื่องจากว่านี่ครับอยู่ด้านหลังของธนบัตรนะฮะอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์นะครับที่เป็นรูปช้างและก็มีพระมหากษัตริย์นะฮะของไทยนะครับนั่งอยู่บนช้างแบบนี้ก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับหนึ่งร้อยบาทครับ นะครับผมจะบอกจุดสำคัญนะครับเพื่อนๆครับผมจะบอกจุดสำคัญที่ทำให้ธนบัตรใบนี้มีราคาแพงทันทีครับ นะครับไม่ต้องรอถูกหวยมีเยอะๆก็รวยได้ครับมาดูจุดที่ผมจะบอกดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆครับถ้าฟังไม่ทัน ขอความกรุณาจดครับนะครับหรือนะฮะกลับมาฟังแบบช้าๆอีกครั้งหนึ่งมาดูกันครับในส่วนของจุดที่นักสะสมเขาเล่นหากันและมีราคาซื้อขายจริงครับ เรื่องของธนบัตรใบนี้ทำไมมีราคาซื้อขายนะครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆจำนะฮะจำสองจุดง่ายๆเลยนะครับ ใบนี้จะมีราคาทันทีนะครับเพื่อนๆดูที่หมวดตัวเลขนี่ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่านะครับธนบัตรที่มีราคาเนี่ยนอกจากเลขตองจะเป็นตองหนึ่งตองศูนย์นะฮะตองสองตองสามตองสี่ตองเจ็ดตองเก้านะฮะเจ็ดกับเก้านี่แพงสุดนะฮะลองมาก็ประมาณอ่าตองแปดนะครับนี่ถือว่าหายากนะฮะเจ็ด แปด เก้าเนี่ยนะฮะตองพวกนี้จะหายากหน่อยนะครับถ้าเป็นตองศูนย์ก็น่าจะเป็นแบงก์ตัวอย่างไปเลยนะครับมาดูกันครับในส่วนของธนบัตรที่มีราคานะครับเพื่อนๆครับจำให้ดีนะครับจุดแรกที่ท่านต้องดูนะฮะก็คือตัวภาษาอังกฤษนี่นะฮะ ตัวภาษาอังกฤษเนี่ย นะครับจุดที่ท่านต้องดูนะครับขอให้เป็นตัว P ครับ P แบบนี้แหละครับเนี่ย นะครับเป็น P แบบนี้นะครับ แล้วตัวหนังสือด้านหน้าเนี่ยนะฮะด้านหน้าเนี่ยตัวแรกเลยนะครับ ขอให้เป็นเลขเก้าครับ นะครับให้เป็นเลขเก้านะครับ นะฮะต่อมานะครับหลักหน่วยเนี่ยนะฮะหลักสิบเป็นเลขเก้านะครับหลักหน่วยเนี่ย ขอให้เป็นเลขสองครับ จำไว้นะครับเลขเก้าเลขสองแล้วก็ตัว P นะครับ เก้าสอง พี นะครับจำไว้นะครับส่วนลายเซ็นนะฮะนี่คือจุดสำคัญเช่นกันครับลายเซ็นนี่นะฮะ ลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและก็ลายเซ็นของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย จุดเนี้ย ให้เป็นลายเซ็นแบบนี้แหละครับแต่ว่านะครับม้วนเนี่ยนะฮะจะเล็กกว่า ถ้าท่านไปเจอหมวดนะฮะอ่า เก้าสอง พี เนี่ยม้วนของลายเซ็นนี่จะเล็กกว่าลายเซ็นเก้าหนึ่งนะครับ ถ้าเจอนะครับอย่าลืมนะครับหมวด เก้าสอง พี ลายเซ็นเล็กๆแบบนี้แหละนะครับแบบนี้เลย แต่ว่าเป็นม้วนเล็กๆนะฮะผมบอกไว้เลยว่าไม่ขาดไม่รูนะครับผ่านงานใช้แบบนี้ประเมินราคา สองพัน บาทต่อใบครับถ้าสภาพใหม่ๆสวยๆคมๆอาจจะมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทครับนี่คือข้อความและก็ข้อมูลจริงของธนบัตรสองชนิดนี้นะครับสองรุ่นนี้นะครับที่มีราคาซื้อขายจริงนะครับลองไปดูที่บ้านของท่านนะครับใครเก็บรุ่นนี้ไว้อยู่นะครับลองไปสังเกตตามที่ Siam Channel แนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านพบเจอนะครับเรายินดีที่จะรับซื้อกับเพื่อนๆนะครับบอกช่องทางอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือช่องทางติดต่อครับมีทั้งอ่า ไอ ดี สาม ไอ ดี นะครับมีนะครับ ไอ ดี ที่สามารถพูดคุยสดกับ Siam Channel ที่เป็น เอฟ ซี แล้วนะครับก็คือสยาม เอฟ ซี ครับส่วน ไลน์ แอดด้านล่างนั้นอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเดี๋ยวติดต่อไม่ได้ถ้าเกิดว่าของท่านมีตรงสเปคที่เราต้องการยินดีรับซื้อแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ใครขออนุญาตไม่ได้ตอบกลับเนื่องจากมีสมาชิกนั้นติดต่อเข้ามาจำนวนมากครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับหากใครเห็นดีมีประโยชน์ขอความกรุณากดถูกใจและแชร์คลิปให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ